สวัสดีครับพบกับผมชัยวัฒน์ ทองเชื้อจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว นักข่าวพลเมืองวันนี้มีตัวอย่างการทำไร่นาสวนผสม ซึ่งมีการแบ่งใช้ประโยชน์จากที่ดินเป็นสัดส่วน ทั้งที่อยู่อาศัยที่สำหรับเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ของเกษตรอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม อย่างคุ้มค่ามาฝากครับ
ไร่นาสวนผสมของคุณพ่อเอ็ดเอื้อ เกิดจากแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดสรรพื้นที่ในการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ จนพึ่งพาอาศัยตนเองได้
สมัยก่อนนี้มันก็มีเฉพาะทุ่งนาครับต้นไม้ต้นอะไรไม่มีฮะ ต่อมามาถึงปี 2552เรามีแนวคิดไปอ่านดู เรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลยคิดว่าจะ ลองปรับปรุงทำไรนาสวนผสมตามหลักการนี้จะได้หรือเปล่านะ ก็คิดๆแล้วก็เลยลองทำ
การเลี้ยงเป็ดไก่ของที่นี่จะเลี้ยงตามธรรมชาติ โดยให้รำข้าวกับปลายข้าว ผสมกับเศษอาหารในการเลี้ยง และยังนำไม้ยืนต้นที่ได้จากไร่ไปเผาถ่านเพื่อใช้ในครัวเรือน ปลาที่ได้จะนำมาหมักเป็นปลาร้า โดยใช้เวลาหมักปลาเป็นเวลา1 ปีถึงจะนำมากินได้ ส่วนการดูแลน้ำในบ่อจะใส่สาร EM เพื่อไม่ให้น้ำเสีย
เอาปลาขึ้นมาก็ต้องมาเฮ็ด ล้างดีๆเราก็ใส่น้ำเกลือเราต้องไปซื้อน้ำเกลือเขาอยู่หม้องเขาต้มหม้องเกลือนี่เอามาแช่แช่ประมาณจัก2 ชั่วโมงเอาขึ้นมา เริ่มต้นเอาขึ้นมาให้มันโตให้มันแห้งก่อนเขาจะมาคลุกข้าวคั่วแล้วคลุกเกลือเพิ่มอีกเขาก็หมักโอ่งไว้ประมาณ1 ปี
ปลาที่เหลือจากการกินในครอบครัวได้ถูกนำมาแปรรูปเป็นปลาร้าบอง เพื่อจำหน่ายในชุมชนและเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว
ปลาที่เหลือเนี่ยมาแปรรูปทำเป็นอาหารขึ้นมา ก็จะมีพวกปลาร้าบองปลาร้าสมุนไพร นะคะ ประมาณนี้แล้วก็พอแปรรูปเสร็จก็จะออกจำหน่ายภายในชุมชน ชุมชนมีความต้องการมากขึ้น พี่หยกก็จะจ้างคนในชุมชนนะคะ มาช่วยกันผลิตเพื่อให้ทันพอขายกับภายในชุมชนนะคะ แล้วก็เสริมรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
ไร่นาสวนผสมแห่งนี้ นอกจากจะทำให้เห็นถึงการใช้ชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยตนเองของคุณพ่อเอ็ดเอื้อแล้ว ปลาร้าจากไร่นาสวนผสมยังเพิ่มรายได้ให้แก่คนในชุมชนอีกด้วย
นอกจากการใช้พื้นที่ที่จำกัดให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าแล้ว การนำเอาผลผลิตในไร่นาไปแปรรูป ก็เป็นอีกวิธีการเพิ่มมูลค่าที่น่าสนใจครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 0949761285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้สวัสดีครับ